สเปนเซอร์เริ่มมีอาการของโรคซึมเศร้าสะสม จนต้องออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อตามหาความสุข เริ่มตั้งแต่ผู้หญิงของมึนเมารวมไปถึงการพนัน ซึ่งมันก็ไม่สามารถลบล้างแผลที่เกิดขึ้นจากสงครามได้ จนสุดท้ายตัวของเขาเองก็เริ่มศึกษาศาสตร์มืด และได้พบเข้ากับ Lament Configuration ที่พาเขาเข้าสู่เส้นทางของ Cenobite ครับ พินเฮดนั้นเปรียบได้กับหัวหน้ากลุ่มของเหล่านักบวชแห่งการทรมาน โดยมีเอกลักษณ์ที่ส่วนหัวถูกตอกไว้ด้วยเข็มหมุดหรือตะปูขนาดเล็ก ในขณะที่เครื่องแต่งกายเป็นชุดหนังรัดรูปสีดำที่หลอมรวมเข้ากับชั้นของผิวหนัง พินเฮดมีอาวุธประจำกายเป็นโซ่ ที่มีส่วนปลายเป็นตะขอ เพื่อใช้ยึดเกาะและฉีกกระชากร่างของเหยื่อครับ Shatter หรือ Cenobite แห่งความทรมาน ในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ Cenobite ตนนี้มีชื่อว่าจิมนะครับ โดยเขาเติบโตขึ้นมาในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เนื่องจากพ่อแท้ๆถูกฆาตกรรม แต่จิมกลับให้การกับตำรวจว่าแม่ของเขาเป็นคนลงมือ จึงทำให้แม่ของจิมต้องเข้าไปรับโทษต่อในเรือนจำ ส่วนจิมเองก็ไม่ได้มีความสุขอะไร เพราะในบ้านเด็กกำพร้า เขาเองก็ถูกกลั่นแกล้งจากกลุ่มเด็กที่อยู่ภายในนั้นด้วยเช่นกัน จิมมีรสนิยมแบบ แอล จี บี ที ครับ เขาพบรักเข้ากับเด็กผู้ชายที่ชื่อเซธ ก่อนที่ทั้งคู่จะคบหาและมีอะไรกัน จนเมื่อทั้งสองคนอายุได้ สิบหก ปี จึงพากันออกไปขายบริการเพื่อเลี้ยงชีพ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโต ส่วนจิมนั้นยังคงเดินบนเส้นทางของการขายบริการต่อไปครับ